สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกท่าน วันนี้ป้าปอจะมาแจ้งข่าวสถานการณ์โควิด -19 ประจำวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะ จะรายงานให้ทราบทั้งสถานการณ์ในประเทศไทย แล้วก็สถานการณ์ของทั่วโลกเลยนะคะ สถานการณ์ในประเทศไทยนะคะ วันนี้พบผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่ 795 รายค่ะ ก็ยังคงสูงอยู่นะคะ เป็นผู้ติดเชื้อที่อยู่ภายในประเทศ 783 รายค่ะ ก็เป็นผู้ติดเชื้อที่เดินทางมาจากต่างประเทศ 12 รายค่ะ เป็นผู้ป่วยที่ค้นพบจากระบบเฝ้าระวังและระบบบริการ 24 รายค่ะ เป็นผู้ป่วยที่ค้นหาเชิงรุกในชุมชน 759 รายค่ะ เป็นผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศ แล้วก็อยู่ในสถานกักกัน 12 รายค่ะ จำนวนผู้ที่หายป่วยแล้ว 14,001 รายค่ะ มีผู้ที่กำลังรักษาอยู่ 6,932 รายค่ะ เป็นผู้ป่วยที่หายเพิ่ม 784 รายค่ะสำหรับยอดผู้ติดเชื้อสะสมนะคะสำหรับตอนนี้ประเทศไทยก็อยู่ในอันดับที่ 115 ของโลกค่ะสำหรับผู้ติดเชื้อแบ่งตามพื้นที่รับการรักษานะคะ กรุงเทพมหานครและนนทบุรี 3,549 ราย ภาคเหนือ 337 ราย ภาคกลาง 16,362 ราย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 184 ราย ภาคใต้ 817 รายค่ะ คราวนี้มาดูสถานการณ์โควิด -19 ของทั่วโลกนะคะ มีผู้ติดเชื้อยืนยันจาก 217 ประเทศ 2 เขตบริหารพิเศษ 2 เรือสำราญนะคะ มีจำนวนผู้ติดเชื้อ 104,391,187 รายค่ะ เป็นยอดที่เพิ่มขึ้น 451,353 ราย ไม่น้อยเลยนะคะ 400,000 ต่อวัน 450,000 เลยนะคะ สำหรับผู้ที่รักษาหายแล้วก็มี 76,246,542 รายค่ะ ยอดผู้เสียชีวิตสะสมตั้งแต่มีการระบาดมานะคะ 2,262,733 ราย คิดเป็นร้อยละ 2.2 สำหรับประเทศที่มีผู้ติดเชื้อยืนยันสูงสุด 5 อันดับแรก ก็ยังคงเจ้าเดิมนะคะ สหรัฐอเมริกา อินเดีย บราซิล รัสเซีย อังกฤษค่ะ สำหรับสหรัฐอเมริกามียอดผู้ป่วยสะสม 27,027,347 รายค่ะ สำหรับอินเดียก็ 10,778,206 ราย ประเทศบราซิลนะคะ อันดับ 3 ยอดผู้ติดเชื้อสะสมก็ 9,286,256 รายค่ะ รัสเซียอันดับ 4 นะคะ ยอดผู้ติดเชื้อสะสม 3,884,730 รายค่ะ สำหรับประเทศอังกฤษอันดับที่ 5 นะคะ 2,623 รายค่ะสำหรับทวีปเอเชียนะคะ 5 อันดับแรกก็จะเป็นอินโดฟิลิปปินส์พม่า มาเลเซีย แล้วก็สิงคโปร์ค่ะ แต่ละประเทศก็ไม่ได้น้อยกันเลยนะคะ ก็ขอให้อสมและพี่น้องทุกท่านดูแลตัวเองนะคะ การ์ดอย่าตกค่ะ ใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกจากบ้านหมั่นล้างมือ รักษาระยะห่างหมั่นตรวจวัดไข้ แล้วก็ใช้แอปเราชนะ และก็หมอชนะนะคะ สำหรับวันนี้ป้าปอก็เอาข่าวคราวมาบอกเท่านี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ทะลุ 20,000 ไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ วันนี้ก็ 21,249 รายค่ะ วันนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มนะคะ ผู้เสียชีวิตก็ยังคงเท่าเมื่อวานนะคะ 79 ราย คิดเป็นร้อยละ 0.37 ค่ะ